And the leaving of the long and low, when the tears are in your eyes, to the dark over, and the way all things were come crashing down your spine, and remember what inside, the voice of your soul, and rise up high, your eagle, your eagle,
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์สดนะจ๊ะ เขียนชื่อ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ไลฟ์พิเศษไม่แจ้งล่วงหน้านะคะ ช่องฮีลใจสบายอารมณ์วันนี้เขียนชื่อ มีเวลา 15 นาทีนะคะ แจ้งชื่อได้เลยนะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องฮีลใจสบายอารมณ์นะคะ วันนี้ไลฟ์พิเศษไม่แจ้งล่วงหน้านะคะ มีเวลา 15 นาทีในการเขียนชื่อตอนนี้ผ่านไป 2 นาที 57 จะ 3 นาทีแล้ว มีใครจะให้เขียนชื่อบ้างไหมคะ ปังปอน โอเคหวัดดีปังปอนคนแรกเลย ปังปอนคนแรกนะจ๊ะ ปังปอนเขียนให้แล้วกดติดตามพี่ฮีลใจด้วยนะจ๊ะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ สนับสนุนช่องพี่ฮีลใจโดยการดูคลิปยาวประมาณ 3 นาทีนะคะ 3 นาทีเศษๆพี่ฮีลใจก็จะได้มีการเปิดรายได้ได้นะคะ สนับสนุนช่องพี่ฮีลใจสบายอารมณ์ได้นะคะ วันนี้เป็นไลฟ์เขียนชื่อนะ นันครับ โอเค นันเขียนให้แล้วนะ เขียนให้แล้ว กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะ สนับสนุนพี่ฮีลใจโดยการเปิดดูคลิปวิดีโอยาวนะคะ ประมาณ 3 นาทีเศษๆนะ ติดตามแล้วเย่ขอบคุณมากเลยปังปอนสวัสดีจ้า มีเวลาเขียนชื่อ 15 นาทีนะคะ ดูซิว่า 15 นาทีนี้จะมีใครมีชื่อในหน้านี้บ้างอะตอมอะตอม ติดตามแล้วครับอะตอมอะตอมนะจ๊ะอะตอมอะตอม ขอบคุณมากนะจ๊ะ สนับสนุนช่องโดยการกดดูคลิปยาวนะคะ จะได้เปิดหารายได้ได้เป็นกำลังใจให้พี่ฮีลใจด้วยนะจ๊ะ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ เขียนให้แล้วนะจ๊ะไอซ์ติดเขียนให้แล้วก็ช่วยกดติดตาม ถ้าจะสนับสนุนก็ช่วยดูคลิปยาวให้ด้วยนะคะโอ้ขอบคุณมากเลยปังปอน ส่งหัวใจมีบวกให้ด้วย ขอบคุณจ้า สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมาไลฟ์แบบไม่แจ้งล่วงหน้านะคะ เขียนชื่อในไลฟ์นะคะ 15 นาทีเท่านั้น ดูซิว่าในหน้านี้จะเขียนได้สักกี่ชื่อ ติดตามแล้วครับ ขอบคุณมาก ๆ เลย ติดตามแล้วกนกวันนะจ๊ะอ่ะเดี๋ยวเขียนให้กนกวันกนกวันเขียนแล้วค่ะ นับตังโอเค สมนับตังนะคะ น้องนับตัง เขียนให้แล้วกดติดตาม สนับสนุนช่องก็ดูไลฟ์อ่ะไม่ใช่ดูไลฟ์สิ ดูคลิปยาวให้ด้วยนะครับประมาณ 3 นาทีกว่า นับตัง จะได้จำนวนชั่วโมงเพิ่มนะคะ ติดตามแล้วขอบคุณจ้า มุก มุก M M O O K นะคะ M O O K มุกนะ เขียนให้แล้วจ้า เขียนให้แล้วก็กดติดตามช่องพี่ฮิวใจให้ด้วยนะจ๊ะ สนับสนุนช่องพี่ฮิวใจก็ช่วยดูคลิปยาว 3 นาทีกว่าให้พี่ฮิวใจด้วยนะ เข้าไปดูที่หน้าช่องเลยนะคะ พี่ฮิวใจจะได้จำนวนชั่วโมง จะได้เปิดรายได้ได้ จะได้เป็นกำลังใจอยู่กันนานๆนะคะ เออเออภาษาตามครับ อะไรนะ พี่ ยายน มี พี่ชันยุทธใช่ไหม พี่ชาญยุทธ ติดตามแล้วขอบคุณมากจ้า มีนะ มี พี่ชาญยุทธ พี่ชาญยุทธ P I C H A N Y U T P I C H C H A N Y U T เมย์เขียนแล้วติดตามแล้วมิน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  สนับสนุนช่องพี่ฮิวใจโดยไปเปิดดูคลิปยาวให้หน่อยนะคะ เปิดที่หน้าช่องเลยซานี ซานี ซานี น้ำเหนือนน น้ำเหนือ แล้วก็นน นนนะคะ ปกติพี่ฮิวใจจะ พี่ ชาญยุทธเขียนให้แล้วนะเต้าเกล เต้าเกล ขอบคุณค่ะ ติดตามชื่อ ก็ร้องเหรอ ไอซ์ ติดตามชื่อก็ร้องอ่ะก็ร้อง ก็ร้อง ใช่ไหม อ๋อกล้อง โอเค กล้องงั้นตัวนี้ลบ กล้องกล้อง โอเค ขอโทษ นี่ ได้ละกล้อง แต้มปิยรัตน์ได้จ้า แต้ม 15 นาทีนะ แต้ม ปิยรัตน์ ปิยรัตน์ ข้าวหอม ข้าวหอม ออโต้ไอเดีย ออโต้ ไอเดีย ถ้าเขียนให้แล้วก็ค่อยติดตามนะคะ ถ้ายังเขียนไม่ทันก็เอาไว้ก่อนนะ แก้มไปแล้ว เอ้ย แก้มไปยัง ยัง แก้ม พี่แก้ว พี่แก้ว หมอย มีด้วยเหรอ น้ำหวาน สวัสดีค่ะ น้ำหวาน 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 ลา สารพี ใครที่มีชื่อแล้วนะคะ ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะคะ สารพีน้ำหวานไปแล้ว 9 ติดตามแล้วก็กดหัวใจกันได้นะคะ ชื่อเกครับ มีด้วยนะ เก Hi love you Hi love you อาเนีย Hi love you อาเนีย โอเค โอเค อาลิมา เขียนแบบนี้ใช่ไหม R L I ลิ M A O Z I N แล้วก็ H A ถูกไหมจ๊ะ สวัสดีนะคะ 15 นาทีนะคะ ขอบคุณค่ะ ปลาไปแล้วนลิน นาริน นลิน
Give a ตุ้ม
นลิน ทักทาย มองอะมอง น้องมอง
I remember one thing ไม่ยอม
เฟิร์ส สุด สมเทพเนาะ สมเทพ สมเทพ สมเทพนะจ๊ะ เฟิร์ส เฟิร์ส แพรวา แพรวา เฟิร์สไปแล้ว ขอบคุณค่ะ รอป้า รอบป้านะคะ รอบบาร์ ไม่ใช่รอบบ้า รอบบาร์ รอบบาร์ แม่ฝน
คำสั่งเซตอะมึงสามารถสร้างแบบ advance ได้เว้ย
แม่ฝน ไอซ์
ก็คือคำสั่งเซตมันจะมีไอ้เซตอะทับเซต
เหลืออีก 3 นาที
สร้างบล็อกที่
น้ำขิงทอง
ได้ใส่เปอร์เซ็นต์แล้วก็จะวางบล็อกสลับ
ใครมีชื่อกดติดตามให้ด้วยนะคะ ถ้ายังไม่มียังไม่ต้องกดติดตามนะ เฟิร์สไปแล้ว เฮิร์ตเหรอ มี หอ เฮิร์ต อ่านไม่ออก ไอซ์ไปแล้ว ต้นกล้าแม่ฝนไปแล้ว ต้นกล้า สนับสนุนช่องพี่ฮิ้วใจได้นะคะ โดยการไปดูคลิปยาวให้พี่ฮิ้วใจหน่อยนะ โมเดล เป็นคลิปเขียนนี่แหละค่ะ คัดลายมือ อ๋อ เฟิร์ส ไอซ์ เพชร รอบบาร์เขียนได้แล้วนะคะ รอบบาร์ เพชร เพชร เฟิร์ส ภู ไอซ์เขียนให้แล้วนะคะ แม่ฝนไปแล้ว เพช เพชไปแล้ว เฟรม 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 แม่ฝน แพรวา อ๋อ ร็อบบ้า ร็อบบาร์ ร็อบบาร์ นี่กระดกลิ้น ภูไปแล้ว ไอไปแล้ว เฟรมี่ อ่ะ เฟรมี่ เฟรมี่ อ้าว หมดเวลาแล้วอะ โห เพียบเลย เพียบเลย
โอ้
ขอบคุณทุกคนนะคะ แต่ว่าตอนนี้หมดเวลาแล้ว 15 นาที
เพราะมาก
โอชิ เดี๋ยวต่อให้อีก 5 นาทีกันแล้วกัน
เออโอ้โห เพลงที่ไพเราะมาก
เฟมี่เฟสเฟสไปแล้ว เฟสไปยัง เฟสยังอ่ะเฟส
เพลงที่ไพเราะมาก
เดี๋ยวต่อให้อีก5 นาทีนะคะ ขอโทษด้วยนะคะ กาย ยังไม่ต้องติดตามนะ ถ้ายังไม่มีชื่อ แต่ถ้าคนไหนมีชื่อแล้วช่วยติดตามให้หน่อยนะจ๊ะ
ไอ้ แกร้องเพลงนี้เหรอ นะ
ปีโป้ เพราะว่าอาจจะเขียนไม่ทัน
ไหวแล้ว
เดี๋ยวจะเสียใจกัน
จะห้ามเป็นที่อะไร
ไม่อยากให้เสียใจ
เออจะไปห้ามกันที่อะไร
นะคะ เดี๋ยวเรามีไลฟ์เรื่อยๆนะ ไม่ต้องกังวล โอชิ แล้วก็จะ เอาขึ้นไลฟ์ให้ด้วยเฟซเอเลี่ยนเป็นเกย์
ร้องเพลงกันแบบลึกเลยเหรอ ไอ้เหี้ย
เอเลี่ยนเป็นเกย์
แกร้องเพลงเดียวนี่อ่ะพวกเราเหรอ
ยาวจังอะ
บอกว่าอะไรร้องไง
เอเลี่ยนเป็นเกย์ ชื่อยาวจังเลย เป็นฉายาใช่ไหม ฉายาแน่ๆเลยเนี่ย ปันปันนะ ปันปัน น่ารักมาก ทักทายจ้า เฟส กายเขียนได้แล้วนะคะ กาย เฟสไปแล้ว เฟมี่ไปแล้ว ไนท์ไปแล้ว เฟสไปแล้ว ปีโป้ไปแล้ว แม็กไปแล้ว ภูไปแล้ว เฟส โอชิไปแล้ว ไนท์ไปแล้ว แม็กไปแล้ว ก้อย นี่ เขียนชื่อตัวเองยัง เห็นชื่อตัวเองยัง ก้อย เฟสไปแล้ว อี
อะไรนึกเลยคืนนี้จะมาถึง จังกับมันแค่ว่ามึงก็เสียงตักตีมั่ว
เฟสแน็กไปแล้ว พนะ พนะตะ พนะ พนะตะโดยปะ พนะ อันนี้อ่านไม่ค่อยออกค่ะ ชื่ออะไรเอ่ย พนะ
จังกับแค่ว่า เธอยังก็เขียวใจยุ่ง ลาเงมันโลและกด
ปีโป้นะ
ไว้
ปีโป้ไปยัง ปีโป้ไปแล้ว
เดินน้ำลาย
พนะ เขียนพนะเฉยๆได้ไหม
เวลา
เพราะว่าอีกตัวหนึ่ง
พอเลยหยุดอยู่ที่ถูกฝั่งที่
อ่านไม่ออก ไนท์
เดี๋ยวตึ๊ดตึ๊ดอย่างเงี้ยเชื่อป่ะ
พระ พาอาจร
3 2 1
ยาโย
ตาย
เจ็ด เจตโอชิบาย บายบายบาย บาย แม็กไปแล้ว กาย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 ไปแล้วค่ะกายอยู่นี่นะกายอยู่นี่พนะฟืนเหรอ
นี่ ตอนนี้ใช่ไหมเขาเรียกว่ามันระเบิดดูเหมือนยาก
พนะ พนะปืนพนะฟืน
มันดูเหมือนยากผมบอกผมดูเหมือนยากผมดูเหมือนยาก
พืน อ่าน ไม่
นี่เพลงไงล่ะ
เขียนแล้วมันไม่ต่อเนื่อง เลยงง ปีโป้ไปแล้วนะบาสอะบาส
ยากไหมตอนนี้ มันระเบิดดูสงสารโลกเลย
20 นาทีหรือยังเนี่ย19แล้วโอชิเจ็ดทักทายปันปันไปแล้วแม็กไปแล้วมะนาว
เจ้าอยากใครทิ้งหรอ
มะนาว เดี๋ยวเขียนชื่อก่อนนะถ้ามีชื่อค่อยติดตามนะคะเพราะว่าเดี๋ยว พี่เขียนไม่ทัน เจส แม็กไนท์กายก็อดซิลล่าก็อดซิลล่ามาแล้ว G
ต้องมาหาจีบี
O D Z I L L A ก็อดซิลล่า เจตไนท์โอชิไปแล้วแม็กไปแล้วเจตไนท์โอชิเน็ก
ไม่ว่า
แน็กไปแล้วเนย เนย เนย ปันปันไปแล้วนายไม้การันไม้เอกไม้ตรีไม้จัตวา ไม่เข้าใจอะค่ะ น้องขอโทษด้วยนะ เน็ก เน็ก โคนัน มีชื่อแล้วค่อยกดติดตามนะคะเดี๋ยวพี่เขียนให้ไม่ทัน ไม้การันไม้เอกไม้ตรีไม้จัตวา ยาโยเอยเดี๋ยวยาโยอินนี่เดี๋ยวพี่เขียนให้ตรงนี้แบบกันนะ Y แล้วก็ ยา
โอ้ฟีเดี๋ยวกูจ่ายแล้วเจ๊
Y O E
ผีแท้
U N นะ เจ็ดไปแล้วแม็กกายกายไปแล้วเนยไปแล้ว พี่ยังไม่เขียนให้หนูชื่อปันปัน
โลกยาวแลบ
ปันปันอยู่นี่ค่ะเขียนให้แล้วนะปันปัน บีม บีม นี่นะคะปันปัน
คือเอเลี่ยน
ไนท์
แต่มันมีหน้าตาเหมือนผีเฉย
สุดหล่อของเจ้โอ้ขอบคุณมากจ้ะสุดหล่อของเจ้ บีมเจ็ดไก่ไก่ไก่โอเคไก่ ตอนนี้เลยเวลามาเยอะแล้วเนี่ย ไนท์ไปแล้วเจ็ดบีมไนท์ก็ซิล่าไปแล้วบีมบีมเน็กอังเปา อังเปา เอางี้แล้วกันเดี๋ยวเต็มหน้าแล้วเลิกนะ เจ็ดปลา เลยไปแล้วค่ะบรม เน็กปลาแทนคุณเอวา ก็เอวา บีมไนท์ก็ซิล่าไปแล้วสวัสดีจ้าแสงดาวบอล ขอบคุณค่ะ จิรพรขอบคุณค่ะเช่นกันข้าวหอม
เดี๋ยวนะขอไปทุกคน เธอมาต้องชีสเอง หมา ต้องเสียงชีสนะ
เดี๋ยวจะลงใน ช่องให้นะคะ ที่เขียนไปทั้งหมด
ทำให้เราทุกคน ขอเจ้าชีสเอง
เพชรไปแล้วนะเพชรน่าจะไปแล้วอ่ะ ไปยังเพชร
ต้องเสียงชีสนะ
นี่ไงเพชรไปแล้ว เอาชื่อหนูด้วยค่ะหนูชื่อบลูเจจ้ะ
ว่าไอ้นั่นชื่อว่าอะไร
จะเต็มหน้าแล้ว เต็มหน้าพอเพชรไปแล้ว
ตำรวจกันนั้นอ่ะ
เนยไปแล้ว
เอา
นินจา
เอา คุณใครอ่ะ สตีฟ
ข้าวหอมไปแล้ว บรมไปแล้วมัด
ตีเรา
มัดทอทหาร
ไม่ใช่สีตาสีเหลือง
ข้าวหอมไปแล้วแสงดาวมานัดลองกันปะ
เขาประกาศว่าขนมพวกนี้แม่งโคตรแย่เลย
มานัดลองกันปะแสงดาว
มึงเป็นใครเนี่ย
มา นัด
โอ้ยมาที่ไหน
ลองกัน ยาวนะเนี่ย
ฉันว่าฉันรับออเดอร์ของว่าง
ชื่อยาว แสงดาว ก็ซิล่าไปแล้วบีมไปแล้วนี่บีมไปแล้วนะบีมเนี่ยบีมสโน สโนยัง
ไม่รู้ไม่เคยดูนะ
บีมเพชรเอเชีย เพชรเอเชียตรงนี้แล้วกันนะ เต็มหน้าแล้วเลิกนะคะ นินจาไปแล้วนะจ๊ะนินจา เพียว เพียว เพียวฮอนกฮูก
มั่วอะไรเหี้ยกลายอยู่กลายเป็นไพเรตออฟแคริบเบียนเฉยเลย
ไข่มุก
อยู่ๆก็กลายไพเรตออฟแคริบเบียนเฉยเลย
ต่อนาทีให้มา10 นาทีแล้วอ่ะ มัดไปแล้วมีนาอ่ะ มีนา
อยู่ๆก็กลายเป็นไพเรตออฟแคริบเบียนเฉยเลย
มัดชนะ ไปค่ะ ไปตรงนี้นะ บายไป เต็มแล้ว ตอนนี้เนย รู้สึกเนยจะเขียนไปแล้วนะเนย นี่ไงเนย ถ้ายังไงสวัสดีก่อนนะคะทุกคน เต็มแล้ว แค่นี้พอแล้วค่ะ 25 นาทีแล้วเลยมาละ ขอบคุณทุกคนนะ คนไหนที่มีชื่อในเนี้ย ติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวเราจะลงในช่องเราด้วย ลงในช่องพี่ฮิ้วใจนะคะ
ไอ้เหี้ยตั้งจบของ
คนไหนถ้าลืมติดตามเราไปอ่านชื่อตัวเองดูนะ
ตายเนี่ย
แล้วก็ติดตามให้พี่ฮิ้วใจด้วยนะคะ ขอบคุณมากนะจ๊ะ บ๊ายบายทุกคน วันนี้พอแค่นี้ก่อนนะจ๊ะ สวัสดีจ้า พรุ่งนี้เจอกัน2 ทุ่มนะ เรามาสนุกกับภาษาไทยกัน
อยาก